สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเขาเจ้าเก็บปลามื้อนี้ เจ้าสูบปลาเนาะจ้ะ ฝนก็ตก ตกรินเสย สูบน้ำใส่นาปรังพี่น้องจนน้ำบกได้เก็บปลา นาแม่ป้าจ้า
ส่งยายนี่ก็ได้นั่งนุ่งให้
ของมันสิแก่ถึงแล้วส่ง ยังไงคือก็จะช่วงว่าส่งผู้ใดเขาเรื่องแบบ
มันสูบขึ้นได้ส่ำนี่บ่ยาย มันบ่บกอีกบ่ มันบ่บกบ่ว่ามันสูบขึ้นได้ส่ำนี่บ่
ยังล่ะ
น้ำ
เบิ่งกูจับปลาคอได้ดีเด้อ ลูกกูสิได้
เห็นแล้วบ่ เฮ้ย มาถ่ายบาดนี้ ตอนกูได้ปลาคอแล้วบาดนี้
ปลาพี่น้อง
กูว่าจะขี้โกงจะขี้ อันปลาดุกบ่นี่เหรอพูดน่ะ เอาบ่อยโอ้ยมา
สูบปลาพี่น้อง ฝนตกรินพร้อม
มันก็ต้องรินมาละ ปลาแค่ ปลาแค่ทายบ่ ทายปลาแค่บ่
รู้เจ้าลงตะโดดแล้วบ่เนี่ย
โดนแล้ว แล้วบวกนี่ล่ะ นั่
งนั่ง ทายทายบาดนี้ ทาย
ใช่ล่ะ เขาก็เหี่ยวให้คนแล้วไอ้ก็มาตั้ง 5 โมงกว่าเที่ยง ยังบ่ได้เที่ยงอยู่เนาะ
มันได้เที่ยงบ่เดี๋ยวนี้
พูนตัวหนึ่ง
ได้กินน้ำแดงมันก็
ปลาดุก มาเก็บปลาซอยแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งคนเก็บปลาเนี่ยมีแต่ผู้สาวส่ำน้อย
สุภาพสตรี แค่ไทยเนี่ยนี่แค่
โอ้ ปลาแค่ หลงไอ้หลง เบิ่งปลาแค่
เคยมีอยู่บ่
เคยมีอยู่บ่ ปลาชักเกอร์ อิหยัง ช็อกเกอร์ ชักเกอร์ บ่ลงหามันเด้อ สิแล้วล่ะติ
เอาปลาขึ้นไปล่าง
จังใดจังว่ามาเอาหนึ่งมาเหยียบตอไม้อยู่หั่น เลียดออกว่าเนี่ย จอดรถไว้หน้าไอ้เสียงสามเดียวเขาว่ามาบ่ได้อะ เออ ข่อยเลยว่า เอ้า ข่อยลงมาทางพี้แล้ว ข่อยจังว่า เอ้า มาได้ตัวนี้วะ
คนอยู่ในกระตาซ้ำเฮาสิกินมันก็อยู่ดอก ไปเก็บใส่
เอา แล้วเจ้ากินข้าวเที่ยงไปเนี่ย
บ่ละเนาะ
<laughs>
เฮ้ย ส่งแม่ว่าไปน้ำแขนน้ำขา
เจ้าก็ถอดมันถิ่มลงต่อทางในหั่น
ตัวมันเขาล่มมาติ
เฮ็ดแนวกินอยู่บ่ ดังไฟอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดล้นหลามอยู่เทิง
เออ เดี๋ยวสิดัง เดี๋ยวสิดังไฟ
มันต้มปลาตัวนี้ได้หลายคำแพง
ต้มปลาตัวใหญ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
กินอ้ามหมกลุง
<laughs> ฟังเอาโลดกินอ่างบักหลงว่าซั่น จะแม่นเขาอยู่พู้นเขาสิยังกินตัวใหญ่เนาะ อันนั้นนั่นโอปลานี่
ปลาแค่
พ่อหันพ่อตุ้มว่าน้องหันเด้น้องหันอันวกแล้วบ่น้ำ
มีปลาอยู่ดิ
มีแล้วเนาะน้อง
บ่เห็นปลา
สามารถบ่ จ้ะ เสื้อแสบขึ้นนะ
เอาซ้อนมาขูดมันจังไง
กล้องก็เป็นหนังสือ ต้มปลาพี่น้อง หม้อก็อยู่ในเรือพุ่น ต้มปลาค่อใหญ่เด้ โลครึ่งพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ตัวนี้ ปลาอิหยัง
ปลาน้อย
ปลาน้อยๆ ปลาซิว
ไปอยู่นี่คักคักกว่ามัน
มากินต้มปลาค่อใหญ่นำกันเด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ตาแซ่บคักจ้ะ โลกว่าๆ เด้อจ้ะตัวนี้